สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ชีวิตผู้คนที่เราประสบหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ทุกคนตอนนี้ มุ่งแต่ที่จะหาความมั่นคงให้กับตัวเอง วิถีชีวิตเมื่อเราเป็นเด็กมาเราเรียนหนังสือโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวในวัยทำงานแล้วเนี่ยเราก็จะหาความมั่นคง ซึ่งเราคิดว่าความมั่นคงนี่ก็คือเราต้องหาเงินได้เยอะ นั่นคือการสร้างความมั่นคงของ วิถีชีวิตมนุษย์ทุกวันนี้ โดยเฉพาะคนไทยทั่วๆไปเนี่ย เรียนจบแล้วก็ทำงาน ทำงานดีๆหาเงินได้เยอะๆเราทำงานอย่างหนักทำงานคิดว่าทำยังไงก็ได้ที่จะหาเงินให้ได้มากที่สุด พอหาเงินมาได้จุดๆหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันคือความพอดี เราก็ยังมุ่งหาอยู่ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอทำงานตากตำใช้ร่างกาย ในการหาเงิน กินก็ไม่ได้กินแบบดีๆ กินอาหารซึ่งสมัยนี้มันเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดซะส่วนใหญ่ คุณค่าทางอาหารเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีมากแค่ไหนเราก็กินกินกินเพื่อที่จะได้ไปทำงานกินให้เสร็จ นั่นคือ สภาพชีวิตของเราในตอนนี้ บางคนนะครับผมหาเงินมาทั้งชีวิตเลย ไม่ยอมไม่ยอมเลิกที่จะหยุดหาหาไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆร่ำรวยแล้วก็ยังหาอยู่ นั่นคือยังเรายังไม่รู้ว่ามันจะจุดจบเมื่อไหร่มันจะถึงความพอดีเมื่อไหร่ เราก็เพียงแต่บอกว่า ทำงานเพื่อลูก ทำงานเพื่อครอบครัว เรามักจะอ้างคำแบบนี้แต่เราไม่เคยดูเลยว่าร่างกายเราเนี่ยมันทรุดโทรม ไปมากแค่ไหนเราใช้ร่างกายเราไปเยอะแค่ไหนเราเคยดูแลสุขภาพบ้างหรือเปล่า พอถึงวันวันหนึ่ง พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยโรคมันก็จะเข้ามาไอ้สิ่งที่เราสะสมไว้ในร่างกายไม่ว่าเป็นเรื่องการกินการอยู่ในสภาพอากาศที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็เริ่มเห็นผลตอนที่เราเข้าสู่วัยชราหรือตั้งแต่วัยกลางคนเนี่ยโรคอะไรหลายอย่างมันก็จะมา สุดท้ายแล้วไอ้เงินที่เราหามาได้เนี่ย มันก็กลับไปรักษาโรคร้ายที่มันเกิดกับตัวเราในบั้นปลาย บางคนบอกว่า เราทำงานเพื่อลูกหาเงินมาให้ลูกเพื่อให้ลูกมีความมั่นคงเนี่ย สุดท้ายแล้วไอ้เงินเนี่ยบางทีไม่ได้ไปถึงมือลูกหรอกเอามารักษาเรา ไอ้เงินที่เราเก็บมาเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอที่จะรักษาเรานะลูกๆก็ต้องเดือดร้อนหาเงินมารักษาเราอีก นั่นคือ มันกลับเป็นทางตรงกันข้าม เราบอกว่าเราทำงานอย่างหนักเลย หาเงินให้ได้เยอะเพื่อลูกแต่สุดท้าย ไอ้เงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันเอามารักษาเราในบั้นปลายเราอาจจะเป็นโรคร้ายเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคความดันเป็นโรคเบาหวาน หรือเป็นโรคราวอะไรต่างๆนอนทำงานไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเป็นภาระของลูก เราบอกว่าเราทำงานเพื่อลูกแต่ไม่ใช่ เราทำงานอย่างหนักเพื่อมาเป็นภาระของลูก นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนเจอมา เพราะฉะนั้นการทำงานอย่างหนัก มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป เพราะฉะนั้นการทำงานมันก็ต้องอยู่ในความพอดี การสร้างความมั่นคงด้วยการหาเงินเยอะๆ มันก็ไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง มันก็อาจจะดีในบางคน อาจจะไม่ดีในบางคน แต่ถ้าเราทำงานด้วยความพอดี มีการพักผ่อน มีการออกกำลังกาย มีการกินอาหารที่ดี ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองตลอดเวลา เราก็จะพอเราแก่เฒ่า เราก็ไม่เป็นโรคร้าย ไม่เป็น ภาระของลูกๆของหลานๆ นั่นคือความพอดีในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าการทำงานอย่างหนักหาเงินได้เยอะแล้วมันจะเป็นความมั่นคง ไอ้เงินที่หาเราหาได้ตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่ความมั่นคงก็ได้ เพราะว่าค่าเงินตอนนี้มันเป็นมันเป็นภาวะเงินเฟ้ออย่างหนัก ประเทศไทยตอนนี้กำลังเจอเจอสภาพเงินเฟ้ออย่างหนัก สินค้าต่างๆเนี่ยมันขึ้นราคาช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นราคาแทบทุกชนิด น้ำมันพืชเคยซื้อกัน ไม่ถึงสามสิบบาท หรือสามสิบบาทต้นๆ ตอนนี้น้ำมันพืชไปไกลถึงเจ็ดสิบบาทหนึ่ง เพิ่มขึ้นถึงสองเท่า เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ขึ้นหมด น้ำมันพลังงาน ขึ้นหมด แม้แต่มาม่าก็ขึ้น ผมชอบกินกาแฟกระป๋อง ตอนนี้กาแฟกระป๋องที่ผมเคยซื้อในกระป๋องละสิบห้าบาท ตอนนี้มันก็ขึ้นเป็นสิบหกบาท เอาง่ายๆมันขึ้นราคาหมด ทุกอย่างขึ้นหมด แต่อย่างอื่นอย่างหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นเลยก็คือราคาสินค้าเกษตร เพราะฉะนั้นค่าแรงที่เราเคยได้วันละสามร้อยนะ ตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันพอใช้ แต่ทุกวันนี้ค่าแรงสามร้อยนี่มันไม่พอใช้แล้ว นั่นเป็นสภาวะเงินเฟ้อของทุกอย่างขึ้นแต่ค่าแรงเราไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเงินที่เราเคยหาได้ประมาณ อาจจะได้เดือนละหมื่นเดือนละแสนเนี่ย ตอนนี้ มันอาจจะเหลือประมาณคนที่เคยได้เดือนละแสนอาจจะเหลือประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นละ ตามภาวะเงินเฟ้อที่ค่าเงินมันลดลงนะครับเราได้เงินเท่าเดิมแต่สินค้ามันแพงขึ้นเขาเรียกว่าสภาวะเงินมันเฟ้อค่าเงินมันลดลง เพราะฉะนั้นไอ้คนที่สะสมมาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย มันจะเหลือไม่เท่าเดิมละ มันจะถูกตัดทอนโดยภาวะเงินเฟ้อนี่แหละ ดังนั้น เราจะไปมองว่าเงินมันเป็นความมั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงิน ถ้าเราไปซื้อที่ดิน หรือเอาเราไปซื้อวัตถุอย่างอื่นเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเราไปซื้อที่ดินเนี่ยยังไงมันก็ค่าเงินมันมีแต่จะเพิ่มที่ดินมันจะจะแพงขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นเราจะสร้างความมั่นคงเนี่ยด้วยการไปหาเงินเนี่ย เราก็ต้องหาเงินมันด้วยความพอดี ไม่ต้องคิดว่ามันจะต้องได้มากมายเอาแค่พอใช้พอจ่ายในชีวิตประจำวันและเราก็เอาเวลาที่เราจะต้องมุ่งทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินเยอะๆเนี่ยเอามาดูแลรักษาสุขภาพเรา อย่างผมตอนนี้อาจจะมาคิดได้ตอนอายุสี่สิบกว่าๆขึ้นไปแล้วมารักษาสุขภาพด้วยการมาอยู่ ธรรมชาติมาทำเกษตร กินอาหารดีๆกินอาหารที่เราปลูกเองปลอดสารไม่มีสารก่อมะเร็ง เนื้อสัตว์ก็กินให้มันน้อยลงเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผักในสวนนี่แหละ หน่อไม้บ้างผักนู่นผักนี่บ้างตามริมรั้วบ้าง เนื้อสัตว์แทบจะไม่ได้กินส่วนใหญ่แล้วผมจะเลือกกินเนื้อสัตว์ที่กินตอนนี้เป็นปลาเป็นหอย ไอเนื้อสัตว์พวกไก่พวกหมูเนื้อวัวเนี่ยกินน้อยลงกินบ้างแต่กินน้อยลงเวลาที่เราเบื่อพวกปลาพวกอะไรพวกเนี้ยกิน กินน้อยลงเพราะเรากินปลาเนี่ยปลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ากินแถวบ้านนอกเนี่ยปลาธรรมชาติมันจะมีเยอะ ไอ้ประเภทปลานิลปลาดุกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยซื้อหรอก เราไปกินปลาที่มันอยู่ในธรรมชาติ เพราะว่ามันจะได้มีปฏิชีวนะยาปฏิชีวนะที่ใส่เข้าไปในในการเลี้ยงปลาเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว เพราะฉะนั้นการปลูกพืชอินทรีย์การทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยนอกจากจะช่วยให้เรา มีความเป็นอยู่มีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ย มันจะ เราจะไม่ได้ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมากขึ้นเพราะว่าการทำเกษตรการทำสวน มันจะเป็นลักษณะที่ว่างานที่มันทำเนี่ยมันไม่ได้หนัก งานหนักเป็นบางวัน งานที่แดดร้อนๆจะจัดเนี่ยเราก็ไม่ทำ เราเลือกงานปลูกต้นไม้ที่งานมันไม่เยอะบางคนทำเกษตรบอกโอ้ยผมทำเกษตรมันเหนื่อยเยอะเพราะว่าเราเลือกต้นไม้ที่มันต้องดูแลบ่อย ดูแลทุกวัน ดูแลเรื่อยๆ ดูแลจนไม่รู้จักจบ แล้วบางคนเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ย ผมเอาแนวคิดคนทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยเวลาเขาปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวเนี่ยหรือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย เขาจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำยังไงให้มันโตเร็วให้มันงาม ให้มันดก ให้มัน ผลผลิตเยอะๆก็จะตกเป็นเครื่องมือของคนขายปุ๋ย เขาก็บอกว่าขายปุ๋ย ชีวภาพ ซึ่งตอนนี้มันจะมีพวกฮอร์โมนต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแยะเลยตามโทรทัศน์ดาวเทียมทีวีดาวเทียมเนี่ยหรือตามสื่อสารออนไลน์ต่างๆเนี่ยว่ายาซองหนึ่งประมาณร้อยกรัมเนี่ยเท่ากับปุ๋ยหนึ่งกระสอบปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบ คนทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยตกไป ตกหลงคำโฆษณาพวกนี้ไปซื้อแบบนี้เยอะกันมาก ซึ่งไอ้ไอ้ไอ้ผงซองๆที่เขาบอกว่าเป็นฮอร์โมนเป็นปุ๋ยอย่างดีเป็นปุ๋ยชีวภาพเนี่ยมันก็คือจุลินทรีย์สกัด นำเข้ามาจากอิสราเอล แล้วก็มาตีแบรนด์ในเมืองไทย คือคนอิสราเอลเนี่ยเขา คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเป็นจุลินทรีย์สกัด จุลินทรีย์สกัดเมื่อฉีดพ่นไปในแปลงเราเนี่ย มันก็จุลินทรีย์มันก็จะไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ มันก็จะทำให้ต้นไม้มีธาตุอาหาร นั่นคือ สิ่งที่เราโดนหลอกกันอยู่ในในขณะนี้โดยเฉพาะเกษตรเชิงเดี่ยว เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ที่พูดในคลิปนี้ก็คือว่า อย่าทำงานจนเยอะเกินไป จนไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอก สุดท้ายเอามารักษาตัวเอง ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ หนำซ้ำเงินที่หามาได้มันอาจจะไม่พอที่จะรักษาเรา มันก็จะตกเป็นภาวะของลูกหลานอีก เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราหวังดีกลับมาทำร้ายเรา นะครับ ดาองค์ดาไลลามะ พระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็พูดไว้เยอะ นะครับ ทำงาน ทำงานเยอะได้ทำเงินทำงานหาเงินได้เยอะก็จริงสุดท้ายเอามารักษาตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่บนความพอดีนะครับผมไม่ต้องมีมากชีวิตเราก็มีความสุขได้ ถ้าเรารู้จักความพอดีความพอเพียง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงได้สาระบ้างครับผมสวัสดีครับ